วันนี้ประกันสุขภาพ iHealthy แผน Go มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยสำหรับค่าห้องพิเศษ iHealthy แผน Go นะคะ เขาจะมีค่าห้องพิเศษให้เราอยู่ที่ 9,000 บาทเลย ก็มีวงเงินในการรักษาต่อครั้งอยู่ที่ 10 ล้านบาทนะคะ เยอะมากเลย เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ในส่วนตรงนี้ของประกัน iHealthy ของเรานะคะ ก็จะครอบคลุมในเรื่องของผู้ป่วยในและก็ผู้ป่วยนอกนะคะ ไปหาหมอรับยากลับบ้าน ตัวนี้เราจะมีวงเงินให้อยู่ที่ 50,000 บาทเลย แล้วถ้าเกิดว่ามีการแอดมิดเข้านอนโรงพยาบาลนะคะ จะมีวงเงินให้อยู่ที่ 10 ล้านบาทนะคะ ตรงนี้ครอบคลุมไปจนถึงโรคร้ายแรงนะคะ เคมีบำบัดฟอกไตล้างไตนะคะ และก็ครอบคลุมในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ หมากัดผึ้งต่อย ตกบันได ตกต้นไม้ ตรงนี้ก็คุ้มครองนะคะ และที่สำคัญเลยตรงนี้ iHealthy ของเรามีค่ารักษา 10 ล้านให้เกี่ยวกับให้เราไปรักษาตัวถ้าเกิดว่าเราติดโควิดช่วงนี้นะคะ สามารถแอดมิดได้ที่โรงพยาบาลเอกชน 400 แห่งทั่วประเทศเลย เห็นไหมล่ะคะว่า iHealthy เราดีขนาดไหนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแผนนี้นะคะสำหรับ iHealthy แผน Go นะคะ จะมีวงเงินในการทำฟันให้ 4,000 บาทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอุดฟัน ถอนฟันนะคะ หรือว่าขูดหินปูนตรงนี้เราก็คุ้มครองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีการกรีดเหงือกเราเข้าไปนะคะ มีการกรีดเหงือกเข้าไปตรงนี้จะไปตัดไปเป็นวงเงินในการรักษาต่อปีอยู่ที่ 10 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ อันนี้หนิงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับประกัน iHealthy แผน Go นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทักหาหนิงได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ แบบประกันคุ้มครอง 70 โรคร้ายค่ะ วันนี้ถ้าคุณกังวลในเรื่องของโรคร้ายหนิงมีแบบประกันที่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือ iShield คุ้มครอง 70 โรคร้ายเลยทำไมคุณต้องซื้อ iShield นะคะ แบบประกัน iShield เรานะคะ คุ้มครอง 70 โรคร้าย ถ้าเคลมเจอตั้งแต่ระยะเริ่มต้นระยะกลาง และก็ระยะรุนแรง บริษัทจะจ่ายให้ทันทีค่ะ ถ้าเป็นระยะเริ่มต้นจ่าย 25% ระยะกลางจ่าย 50% แล้วก็ระยะรุนแรงจ่ายให้ 100% เลยค่ะ แบบประกันตัวนี้เราสามารถเลือกระยะเวลาการส่งเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 5 ปี 10 ปี 15 ปี และ 20 ปีนะคะ ที่สำคัญก็คือคุ้มครองยาวไปจนถึงอายุ 85 เลย เบี้ยประกันไม่เสียทิ้งค่ะ เบี้ยประกันคงที่ตลอดสัญญาสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของแบบประกันคุ้มครองโรคร้าย สามารถทักหาหนิงนะคะ มาสอบถามในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ยินดีให้บริการค่ะ